สบายดีจ้ะพี่น้องกับสบายดีท่านผู้ชมเมื่อสุ
สบายดีป่ะลุง
ไปลาปู่แล้ว
ปูมาก็ได้
แพงปู่เพิ่นขนาดพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กะ
สบายดีป่ะลุง ตอนนี้ก็
ล่อเบาไก่จน เพิ่นอยากกลับบ้านน้ำพี่น้อง
อุ้ยว่ามันก็ขายบ่ได้
เพิ่นกลับบ้านน้ำพี่น้องเอ้ย
แม่จะอย่ามาเห็นนะ
มื้อดาวเรืองกับลงไข่ห่านแต่เช้าๆเนาะ
อย่าเฮ้
ก็เลยว่า เมื่อพี่น้อง
อย่าอาร์ต
นี่ของไว้นี่เด้
อย่าอาร์ตเด้อพ่ออย่าเพิ่งอาร์ตเด้อ อย่า
แล้วเรื่องกับขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ
พ่อเปิดกระจกให้แน่
ผู้ใดที่
มาประตูกัน
ยังกังวลเรื่องเฮาเนาะ
น้องคือที่หนึ่งแม่คือที่สอง
เบาไก่ก็สิเมื่อน้ำแล้ว
ข่อยขึ้นที่สาม
ไปพอบอก
ยังแบ่ง
นี่
ข่อยกับแม่
นี่เอาให้ปูอะ
โอเคกูเปิดประตูข่อยก็ขึ้นมาข่อยก็ลง
ให้ปู
อ่ะ โอ้
ชื่อเยซู
เอา
ไปซื้อชูบสิ
ลาปู
มากันเด้อ
เมื่อก็เด้อสิ
เมื่อก็ได้ปู
ปูก็รอสิ ปูก็รออีนี้อยู่สิ บ่พออาย
ปูข้างลอยนี่
เพิ่นถามปู่ว่า อันซักอิหยังเลยในแขนน่ะนะ อ่านให้พังนู้นเลยภาษาอิหยังแหละเนี่ย ปู่ก็ยอมแล้วนะปู่ก็อ่านบ่เป็น
เอาจะกูอีฝานคือบ่
ฮะ
จะกูอีเมลให้ฟังบ่
บ่ข่อยบ่ฮู้ข่อยอยากมาว่ามันเป็นภาษาต่างประเทศอีพ่ออ่านบ่ออกข่อยบ่ได้ฮู้ใด
เหมือนแล้วภาษาลาวเนี่ย
บ่
เอออีพ่อ
ข่อยบ่ฮู้ใดว่าอีพ่ออ่านบ่ออกข่อยบ่ได้ฮู้
อีพ่อเราเรียนสื่อ
แม่นบ่เออข่อยบ่ได้ฮู้เฮ้ย
คือเย็นแถวะ
บ่ฮู้เลยใด
เราเรียนหนังสืออีพ่อ
ปู่เพิ่นเป็นคนใจดีพี่น้องเอ
พ่อ้เปิดแว่นในห้องแน่ฮะก็อยากเปิดแว่นแบบนี้
ย ดีจนบ่จักแนวสิว่าโอ้เลยพี่น้องเอ้ย
เปิดแว่นในห้องในพ่อ
ข้างนั้น
ร้านก็แพงแท้ได้พี่น้อง
เออก่อนนะ
แบ่งก็แพงเลย
เปิดในห้องแน่
หมอพอสิปิดแล้ว
ยังพ่อมันทอนได้
ได้
แต่ว่าเหงื่อเอาตี
แม่ขึ้นหนาวอ่ะ
โอ้ย
พอมึงนี่ห้าเรื่องเลยเออเนาะ
ปากเขาเดาเลยนะ
ห้าเรื่องอีแหละป้านบ่จือเถื่อก่อนมันงับบ่ได้
อุ้ยเจ้าก็อย่าตันฮะ เอางับได้และพองับได้
อ๋อพ่อมึงสิพ่อมึงหาเรื่องเสียเงินได้นี่ได้
จะจับอันนี้มัน
โอ้ยเฮ้ยเจ้าคือยอมเมื่อเฮ้ย คิดฮอดเมียบ่เฮ้ยบ่
โอ้ยว่าแต่เมียมาง้ออะไร
คิดว่าบ่ไกลสิ
นี่ว่า
สบาย
บ่เมื่อ
ผมขอดู
ดีพี่น้อง
นำพี่น้องเอ้ย
มึงผมข่อยเต้
คิดย่านอยู่ได้มาอยากมาอยู่มื้อน่ะนะอยากมาหัก
อุ้ยข่อยบ่เห็นบ่ได้
ย่านเบาไก่เพิ่นยังใจแข็งเดี๋ยวเพิ่นสิบ่เมื่อนำเฮาพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิเสียหน้าพี่น้อง
ข่อยขึ้นไปบ่ได้
เฮาก็เลยบ่มา
อุ้ยแบนจะตัวเอื่อนเกิน จะเบิ่งข่อยเห็ดเต้
เนี่ยเอาอีก
มีเมียมาอีกเด้อบัดนี้เด้อ
อุ้ยจะต้องให้แบบข่อยที่แป้ง
มาบัดนี้นะบ่มานำได้บัดนี้
นี่เอาตีนเด้แบบนี้แล้วมันก็ยืนได้ละ
ปล่อยเลยได้บัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ
แม่ผมผมข่อยตี
ก็มาเนาะ
มันสิถึงตาข่อยอันนี้นะ
เสร็จตะกี้กล้องฮะ
เท่เหรอ เท่เหรอ ส่งปัก
ดาวเรืองขอบคุณท่านผู้ชมหลายๆเด้อที่เขามาเป็นกำลังใจแล้วก็ให้ขอคิดดีๆเนาะ
คนหัวค่ะ คนหัวค่ะ
จนเห็นให้ดาวเรืองกับเบาไก่คิดได้นะพี่น้อง
อย่าลืมซื้อละเด้อ
แม่นพี่น้องนะ
คันเบิ่งน้อยๆมันคือไว้เนาะ
อันบ่มีทางผู้ชมเนาะค่อยแนะนำแล้วก็ตักเตือนเนาะ
คันเบิ่งในๆมันคืออันไว้
ก็คือสิบ่
อืม
บ่ปานใดเนาะพี่น้องเฮาก็คิดสิบ่ได้ปานใด
ลูกไปเชียงคู่ ซื้อขนม
ก็บ่แม่นว่าบ่แม่นว่าเฮาสิบ่มีความคิดของตัวเองเนาะพี่น้องเอ้ยแต่ก็
อัน แต่ก็ต้องมีมีมีผู้อยู่เบื้องหลัง
ซื้อไอศครีม
บ่แล้วลืม
นะพี่น้อง
เอาจะตั้งใจเห็ดนะ
<laughs>
กี่นะเจอขี่ขี่คอยดีๆจะเห็นหางจะก็ขี่เลย นะ
ใส่ลายพอเลยบ่ต้องซื้อลายแล้วแม่บ่อยากเด้แม่อะนะ
เขาซื้อกันแล้วอันเดียวนะ
เอออันหาร้อยก็ซื้อซอง
เขาปุ๋ยซื้อเป็นแฟน
ลง
อัน
ค่ะ
ไปซื้อเลย
บ่แม่ยันแม่กิน
ที่นั่นไม่แต่ไม่
ซื้อสองพันโล
บ่เมื่อ
สองพันสี่อันบ่
เออ
ที่นั่นไม่แต่ไม่สี่คนเขาบ่ลง
ซื้อสามพันโล นี่
เจ้าสิกินบ่ขอบ่ได้กินได้เออเออพอกิน
เออขอจะกิน
เขาบอกกินได้ แม่งบอกกินได้ มียังแน่
แป้งหมูกินก็ซื้อสองพันก็ได้สี่ใหม่นะพอมึงกินบ่หมดดอกสามใหม่
ให้กินลูกสิ่ง
พอจะกินสองไหม
ให้จะกินลูกสิ่งก็พอ
ไปลงไปเอาสบาย
พอมึงบ่ลงก็สิบ่แล้วดอก
เขาบ่ลง
เอามาเงินมา
กระแลมนะเอาอันสองพันก็พอเลยกินหมด
อ่ะพ่อเขาอยากลองไปอันน่ะเอาอันไอ้แสลงยาวๆน่ะ
ก็ลงไปน้ำพ่อมึง เออมึงก็ลงน้ำพ่อมึงนะ
เอาไปว่า
เถียงกันอยู่พี่น้องเอ้ยสิลงกับบ่ลง เมื่อก็บ่ได้บอกย่าซ้ำเพราะว่าย่าเพิ่นออกไปนอกพี่น้อง ไผนอแพงปู่วะ ไอ้แบ่งคือแพงปู่เถอะลูก หึ ปู่ใจดีบ่ลูกบ่ อืมน้องแบ่งเพิ่นแพงปู่เพิ่นได้พี่น้อง เอาเงินให้ปู่ไว้ซื้ออัน ซื้อขนมบ่ลูกปู่ซื้อขนมบ่ <laughs> ไอ้แบ่งอยากหัวปู่ซื้อขนม มื้อหน้ามื้อหน้าซื้อหยังมาผากปู่เด้อลูกเด้อ
มะคลาม
ซื้อน้ำหวานมาผากปู่เด้อมาคาร่ำปู่
น้ำหวาน
อืมปู่มักน้ำหวานเด้อ มื้อนี้แม่แล้วเรื่องก็บ่ได้ลงตลาดพี่น้องก็เลยบ่ได้ซื้อน้ำหวานปกติก็ซื้อมักซื้อน้ำหวานมาให้เพิ่นเนาะ เบาไก่ก็ย่อมเมื่อพี่น้อง คันเพิ่นบ่ติแต่เมียมาง้อดอกเพิ่นว่า บ่ติแต่เมียมาง้อ คิดไปคิดมาก็อีต้นเพิ่นได้พี่น้อง ช่วงที่เราเรื่องแพ้ท้องเนาะเพิ่นก็ งมๆอยู่ผู้เดียวเพิ่น จนจ่อยพี่น้องเอ้ยแล้วเรื่องก็บ่ได้สังเกตเนาะเพราะว่าเราเรื่องก็เมื่อยเพราะเราเรื่องเนาะ นอนหมดมือหมดเว้นเราเรื่องก็บ่ได้อันนั้น เบาไก่ที่เมื่อนำดาวเรื่องนี่ก็ย้อนว่าเป็นห่วงลูกเป็นห่วงเมียอะไรพี่น้องเอ้ย ที่งอนก็แค่แบบว่าเถื่อคนเฮาเนาะมันก็หอดขีดจำกัดมันก็น้อยใจอีหลีพี่น้องเอ้ยเราเรื่องก็เข้าใจอยู่เนาะ ก็แม่นอยู่ว่าการนี้มาแบบนี้มันอันนั้นแต่ก็ บางเถื่อมันคนเฮาเนาะมันก็หมดขีดจำกัดมันก็อดบ่ได้พี่น้องเอ้ยก็ย่าเพิ่นก็ถือว่าให้เวลาเพิ่นมาพักผ่อนหย่อนใจให้เวลาเพิ่นมา เคลียร์เรื่องในใจในสมองเพิ่นเลยพี่น้องก็ย่าเพิ่นเนาะแล้วเรื่องกับบริวารยังดอกพี่น้อง แล้วเรื่องก็ขอบคุณหลายๆกำลังใจจากท่านผู้ชมเนาะ ท่านผู้ชมนี่แล้วเรื่องว่าตรงๆเลย ขอคิดดีๆล่ะเห็นให้แล้วเรื่องคิดได้เนาะ คิดได้แล้วก็คิดเพื่อลูกคิดเพื่อสามีเนาะ บางคนก็ว่า มาง้อเห็นยังนั่นนี่เนาะแต่บางคนก็ว่าผัวตัวเองง้อโลดก็สิเป็นหยัง ก็เดี๋ยวเรื่องคิดใส่เนาะ คิดใส่ว่าเรื่องที่เฮาผิดกันน่ะนะมันเป็นเรื่องเล็กหน่อยเลยมันเป็นเรื่องบ่ได้ใหญ่ คิดว่าเฮาง้อกันมันมันก็สิน่ะ ซ้ำนี่หั้นนะมันก็มันก็บ่สมควรว่า สิมาเลิกกันผิดกันย้อนซ้ำนี่เนาะอีต้นลูกแน่พี่น้อง อีต้นลูกที่จะเกิดมาแน่แล้วก็อีต้นลูกทั้งสองแน่เพิ่นก็ลึงกับเบาไก่หลายพี่น้องเอ้ยแม่นบ่ลูก แพงบ่ไก่บ่เจ้าก็อยากให้พ่อไก่เมื่อน้ำอยู่บ่ บ่ให้เราเมื่อเนาะ
หายเมื่อ
เป็นหยังคือให้เมื่อเลยเรามักซื้อเครื่องลิ้นให้บ่เราสิซื้อร้อยน้ำให้บ่พอนะ อ๋อ
กับเจ้าเดิน
สิทวงร้อยน้ำน้ำพออีก แค่สิฮอดวันเกิดแล้วเลยเด้ค่ะนางลงที่ลูกยังคือยืนนั่นน่ะ
แม่
บางคนเฮาบางคนก็เนาะเห็นเฮาคืนดีกันแล้วก็เพิ่นก็ดีใจนำเนาะเพิ่นก็หายห่วง
เราได้เราได้
แต่บางคนก็
เอาจะตุกเสือพอรู้ แล้วก็ตุก
ก็ออกมาเว้าให้เนาะ บ่ว่าเฮาสิฮักกันบ่ฮักกันก็มีคนเว้าให้อยู่แล้วพี่น้องเอ้ยอันนี้นะ
แม่
ตั้งแต่ได้มาเนาะตั้งแต่ตำอิด
แม่เขาเป็นหลุดจะเด้อ
แต่คนที่ฮักเฮาก็หลายกว่าอยู่หลายกว่าคนที่เพิ่น เว้าให้เฮาอยู่เนาะก็อย่าเพิ่นล่ะ บ่ได้ใส่ใจบ่ได้ถือสาดอกพี่น้องเอ้ย มิมี่โอ้ยดีใจแล้วพ่อเมื่อน้ำยิ้มแก้มป่งเลย อยากให้พ่อเมื่อน้ำอยู่บ่แหละ
อยากให้เมื่อ
บ่ให้เราเมื่อก็ย่านเนี่ยว่ะให้เราอยู่น้ำโมงซะ เป็นยังคืออยากให้เราเมื่อน้ำเฮ้ยรถได้ข้างหน้า
อืม
รถอันนี้ก็แพงไหมล้านล้านกว่าบาทซื้อมือหนึ่งนะเฮ้ย
เฮ้ยอยู่ไปยัง มันชื่อไปยังกันถาม
โอ้ขอทามซื้อขอเห็นนั่นพี่น้องไปซื้อเนาะก็ตกใจก็คิดว่ารถนั่นสิแพงกว่าสิคิดระวังแสนหนึ่ง
ขอเป็นลูกจะได้ เออจะหนาวเด้อเจ้าบนตุกโอ้ ย เอาเจ้ากัน ใครใด
รถอันนี้แห่งกับ
เออแล้วเจ้าก็นอนแต่เจ้าบอกว่ามันร้อนแล้วมันแล้ว
ทำมาหากินเนาะแห่งครั้งแรกแล้ว
โดนไปเจ้าก็เออ
แพงยังวะ
รถอันนี้มันไม่แบบรถหากำไรได้นะเนี่ยว่าไง
เจ้าก็สั่นเลย
โอ้ยจนตกใจขอป้า
หาทุนกำไรได้
เอา
คือว่าแพงเนี่ย
จะรับก่อน จะรับเจ้าก็เฮ็ดเจ้าเฮ็ดดีๆนะเจ้าก็หนาว
เกือบบ่ใกล้บ่กลับน้ำพี่น้องมือนี้ ใครแต่เมียกะเมียกะอ่อนเก่งแน่เพิ่นก็เลยกลับน้ำพี่น้อง
ตุ้มอีกว่าสั่นหนึ่ง
มื้อแรกนี่เมียสินอนนอกอีกแล้วมื้อแรกนี่ฮะถ้าเมียนอนนอกอีกเสียได้มื้อแรก
เราสิกลับมาอีก
แม่นว่าลูก
แม่นแม่น
โอ้เยี่ยมอีกเลย เยี่ยมอีกได้ลูกสาวเจ้าแม่ก็หัวดังเลยเลยเราสิกลับมาอีกว่าซั่น คันแม่นอนหน่อยเราสิกลับมาอีกบัดนี้
กินไม่รู้เนี่ยอันนั้นยังอันหนึ่งนะ
อืมเขากินแล้วเขาอยากอายตื่น
อืมโอ้ยยังมีไอได้ค่ะแม่ลืม
ใช้กระล
เอ้ยไม่รู้ไม่อันวัด
บ่เฮ้ยมันไอพอแล้วให้ลูกกิน
พอ นอนได้แล้ว
กินชาบู
แม่บอกให้นอน
เจ้าก็ไอคือกันนั่นแหละเขาก็จนหายใจผือเขากินว่าอะไรนี่
สบู่อันน่ะเดบิงซูนะ กินบิงซู
กินเย็นลายเลยนะนี่แล้วค่ะ
พอ
ฮะ
อยากกินสินดาเด้
แม่มันกินได้คนก่อนลูก
แม่ยังปวดห้างอยู่ลูก
บอ บ่ต้องไปกินสินดาไปกินบิงซูนะอันเศร้าอายนะ
อ่ะ แม่ยัง
ยังมึงถูก
บิงซูตัวมันเป็นอัน มันก็นี่ง่ายเดี๋ยวมันสิมีถั่วแล้วก็เขาสิเห็ดกระแลมมันขึ้นทึ่งใหญ่ๆอย่างนี้
ร้านมันผลไง
คือสภาคืออัน ยังวะ
กูเถากันนี่ยังหูเนาะหูเลย
นอนนี่แหละลูกเจะก็นอนนี่แหละนะแม่
ของบูหูหรือบิงซูน
เห็ดดีๆเจ้าก็นอนด้วยอู้อู้อู้ นอนนี่แม่แบงเจ้าบ่นอนเอ้ามาผ้าห่มขึ้น
กินเย็นไรกับหายใจฝืดพี่น้องเอ้ย กินไรกับหายใจง่าย
เอาอุ่นแล้ว เอาของมอนอันนะฮะเดี๋ยวขอจิตุ้มให้ใหม่
เมื่อกันได้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยทุ่มหนึ่งแล้ว
หกโมงครึ่งละ
สิทุ่มหนึ่ง
หกโมง
แล้วเรื่องยังคิดเอาเว้นอยู่ <laughs> บ่ได้เบิ่งโมง อืมเขาเสียยังวะเฮ้ยห้องซีบอก
หืมปลูกมัน
อืม ขายมัน ขายมันแพงเงินนะ
แม่ นอน แม่ยังเออแม่ยังแม่
มืดแล้วพี่น้องหืม
ยัง โทรศัพท์
แม่เอามาเลยลูก แม่เอามาแล้ว
สาแบกเขาเยอะ
ซ้ายคนในบ้านคนจักอีหยังทั้งเบาทั้งกิน
กูจะโยนกับสากแบกน่าจะกับเมื่อกระจากอีกนะ
หยานเงาพี่น้องเอ้ยก็เลยกินน้ำเบาน้ำ
นอนนะแม่ เจ้าก็นาวขึ้นมา
มื่อประมาณ อียูมันเห็นลักหัวเลยเนี่ย
อืม
โอ้ มาย่างกัน
นาวแม่
อืม
เนี่ยเดียนหน้าอียูเลยเนี่ย
ขอเห็นเบิ่นคอมเมนต์
มาดีๆ
มึงมีแต่เรื่องนั่นนี่เนาะช่วงนี้ <laughs>
เจอกันนาวอีกเด้อ
ว่ามึงมกมุ่นน้ำเรื่องแล้วนี่เนาะช่วงนี้ <laughs> เอาละพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ลาเด้อพี่น้องเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า
ขอบใจหลายๆเด้อทางผู้ชมเด้อขอบคุณหลายๆเด้อที่
จะเห็นหายชั่วโมงขึ้นได้เนาะ
อ่าแนะนำเนาะ <coughs> ที่แนะนำสุเฮาเนาะ ให้ให้ครอบครัวเฮาเนาะกลับมาอบอุ่นอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
อ๋อ ข่อยเจ็บ อ๋อ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า